เลยเก็บไว้ซะก่อน อยู่นำกันมาดนนะ อยู่นำกันมานี่2 ปี 3 ปีละ สุกบ่สุกก็กินโลดดอกถ้าก้อยเขาก็กินอยู่ดอกหมู่น่ะ เย่ท่าแล้ว สิหาตำบักหุ่งก่อน กึบ ป่ะไปตำบักหุ่งกัน มาเด้อมาซิมตำบักหุ่งให้แหน่ ตำบักหุ่งบ่มีบักเขือเคีย แต่บักนาวกับบักพริกกับบักกอก ทันได้ล้างอยู่ บ่เข้าใจเว้ย อันนี้ผมเป็นหยังคือถูกปิดดี โตนั่นเป็นสัญลักษณ์คือจั่งฟ้าเหลี่ยม คือจั่งสัญลักษณ์อันตรายไฟฟ้านี่แหม มันสิถูกขีดเส้นทับ คือเราปิดไมค์แหม มันเป็นหยังคือเป็นจั่งซั้น อันอยู่ใต้ไฮไลต์แหมอันอยู่ใต้ที่เราเฮ็ดไฮไลต์ กอกสองหน่วย บ่ตำหลายเด้มื้อนี้ตำส่ำนี้ เกียบเสียเหลี่ยมครูเต็ม ครูเต็มแวะมาเล่นนำไลฟ์เมื่อวาน แต่เก่าเคยซื้อมากินมันบ่เผ็ดเดะ บักพริก20 บาทผมใส่เทื่อละเบิดซุมหน่วยปุ่มๆเนี่ยครูเต็มว่าซิมให้เบิ่งแหน่คันว่ามันบ่เผ็ดว่า <laughs> เกียบหลงกลเลา ตำแล้วเผ็ดเผ็ด <laughs> แต่อยากหัวอีหลี เคยซื้อแล้วมันบ่เผ็ดอีหลีบักพริกหน่วยปุ่มๆบักพริกหน่วยยาวๆจั่งซี้มันเผ็ดบักพริกกะเหรี่ยง ครูผู้สาวสกลสิมาหล่อคน Roi Et ยำบักพริกแหม